สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ หลังจากเมื่อคืนฝนได้ตก แต่ก็บ่แฮงปานใด เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งว่ามื้อนี้น้ำล้นฝายหรือว่าล้นสปริงเวย์ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันนะครับ แล้วก็สิพาไปเบิ่งคนหาปลานะครับ ว่าปลามันสิขึ้นมาวางไข่บ่ ปกติแล้วนี่ เขาสิมาเอาปลาอยู่นี่ได้เป็น 10-20 กิโลครับ ต่อคนครับ ก็มีล้นอยู่นะครับ แต่ว่าล้นบ่หลายครับ ปกติปลากระโดดโยงเยงโยงเยงอะครับ แถวนี้ อันนี้คือด้านหน้านะครับ ตรงนี้เขาเอิ้นว่าหนองดุกครับ กว้าง กว้างหลายสิบไร่นะครับ ที่เหลียวๆ เห็นก็เกินครึ่งกิโลนะครับ ฝั่งนู้น เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งคนหาปลาข้างล่างกันเนาะครับ นี่ครับ คนตึกแหครับ น้ำยังบ่ล้นปานใด ถ้าน้ำล้นแล้วก็ยกยอกัน ยอเต็มไปหมดเลยครับ ที่เห็นด้านข้างนะมีแต่ยอนะครับ นะ ฝั่งพุ้นได้ปลาแล้ว ยกขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราสิเบิ่งกันนะครับ ว่าเพิ่นได้ปลาหยัง หมานบ่ครับ มื้อนี้น้ำบ่ล้นนะครับเนาะ
โอ้ ปลาไทยน้อยในนี้เสียได้จักห้าตัวนี้มันก็ยาว
หกตัวใหญ่
ตัวใหญ่อยู่ครับ พอได้ปิ้งอยู่เด้อนี่ ได้หกเจ็ดตัว
หกตัว 10 ตัวบางอย่าง
บาดเดียวบ่นี่
บาดเดียว
โอ้ วานบาดเดียวก็ โอ้ หมานอยู่ซั่นบาดเดียว
โอ้ น้ำปลา โอ้ เขาก็ถือกันแหละ บาดเดียวเท่านั้น
ว่า <laughs> วานบาดเดียวได้หกเจ็ดตัวอยู่ โอเคแล้ว
ปลานี่
เพิ่นยกยอได้ เพิ่นได้อยู่บ่
ว่าทางลุ่มนี่ก็
ครับ นึกว่าน้ำสิล้นบึ้มๆ ซะเมื่อคืน
เออ น้ำฝนบ่ได้มีฝนได้ ฝนบ่ได้แห้งเลย
เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้าน้ำล้นแล้วเดี๋ยวสิมาถ่ายให้เบิ่งนะครับ ได้ว่าเพิ่นยกยอตรงนี้ปลาหลายขนาดนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ